วังลีอัวจะสองลือทำข้าวผัด
ผมจะได้ทำข้าวผัด
อ้าวตั้งกระทะ
แล้วต้องทำไงต่อ
ตั้งควาย
ผมไม่เห็นเตาแก๊ส
จากเตาถ่าน
แล้วต่อไป
หยิกข้าว
ข้าวแบบไหน
ข้าวโบราณ
แล้วมันต้องเก่าแค่ไหน
ไลโลสา
ผมว่ามันแปลกแปลก
มังปกกาติ ต่อไปหยิบยาสีฟัน
ยาสีฟัน
ช่วยให้ข้าวผักหอมสดชื่น
ผมผมว่ามันไม่
มังปกกาติ ต่อไปใส่นาฬิกาปลุก มังจะปลุกตอนข้าวสุกพอลี
มันไม่ใช่แล้วป้า
มังปกกาติ
ผมจะกระดกข้าว ไม่นะหกหมดเลย
อ้าวเหลียวอัวทำให้ล
ป้าป๋ากำลังจะทำอะไร
ู กลางอาณาเขต
กลางอาณาเขต
หัง
ฟูกะ
ถ้าลือผักไล่เก่งเท่าอัว ข้าวผักของลือจะลอยไปถึงลาวอังคาร